ไหววะ
โดย โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวเมบุกมาฮอดหน้าสาวมีนาเลยบัดนี้
ขุดกบ
<laughs> ไหน
อดใจบ่ไหวพี่น้อง
อดใจไว้
เห็นสาวมีนาขุดกบม่วนแฮงเอาอยู่หู
เจ้าเป็ด
โอ้ยพี่น้อง ขุดกบตัวนี้ก็ไปเทิงนะสาวมีนาบอกว่าหูกบไปนี่ขุดไหม
ตื่นเต้นบ่ ตื่นเต้นบ่วันนี้
อ้า
ตื่นเต้นว่าได้กบนะ
ว
โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดยสบาย มาพี่น้องเห็ดหยังกลมงุบอยู่วันนี้สาวมีนา
คอยก็มานคือกันไม่ตกมันนี่
นั่นว่าจะโอ้ยเห็นตัวบักใหญ่พี่น้อง
พี่น้องเอ้ยแม่หมานสาวมีนาสาวเมมื้อนี้บ่ยอมไผพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่
บ่มีไผยอมไผโอ
เอ้ยแม่แม่กอด
้ ช้ำโอ้ยว่าแล้วกอดแขน โอ้ยน้ำเด้อันนี้
อืมแม่
ว่าเป็นตาดูตนฮะล่ะ
หมานนะดิเฮานะ
อุ้ยไห้นี่นะถือว่าฮักกับอ่าสามโตนนะพี่น้องไห้เดียวไกลๆเลย
แม่ หมดมือรถเฮา โดย โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวเมบุกมาฮอดหน้าสาวมีนาเลยบัดนี้
ขุดกบ
<laughs> ไหน
อดใจบ่ไหวพี่น้อง
อดใจไว้
เห็นสาวมีนาขุดกบม่วนแฮงเอาอยู่หู
เจ้าเป็ด
โอ้ยพี่น้อง ขุดกบตัวนี้ก็ไปเทิงนะสาวมีนาบอกว่าหูกบไปนี่ขุดไหม
ตื่นเต้นบ่ ตื่นเต้นบ่วันนี้
อ้า
ตื่นเต้นว่าได้กบนะ
ว
โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีเดี้อพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนทุกคนเนาะฝั่งไทยฝั่งลาว
โดยสบายด กระปูบ่ฮะ
แมนกระปู
ปากดิล่ะ
โดย
เอาอย่าปากดิล่ะ
จะขุดต่อบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางสามีเพิ่นหรือว่าแม่มินนี่พี่น้องเอ้ย
เลย
แม่น้องมินนี่เนาะ
อันที่จริงนะตั้งใจว่าสิมาเกี่ยวข้าวซอยแหละพอดีมาเพิ่นว่าเอ้าเกี่ยวแล้วละได้วะมีแต่สิมัดสิคนหั่นแหละแล้ว
เอ่อ โดยเนาะพี่น้องเอ้ย
มาขุดกบก่อนว่าได้
<laughs>
ว่าหยอกเพิ่นว่าสิไปขุดกบนำเด้อว่าที่จริงก็สิมาเกี่ยวข้าวหั่นล่ะ
กา เกี่ยวข้าวหากันแล้วเมื่อวานนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไหใหญ่ไหสุดท้ายเนาะ ของปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็เลย อ่าแม่เซียวเนาะหรือว่าหาสาวแม่พี่น้องเอ้ย
ตัวแรกแหกมาน เขา หูรถมันกบรถว่าซั่น
มาหา เกี่ยวข้าวซอยแต่ว่าให้ทาพ่อทาแม่เพิ่นมัดถาเนาะเดี๋ยวสิไปหาขุดกบให้เศร้าปวดก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย ไปขุดกบแม่ทราบปวดก่อนเลยจังสิมามัดเข่าคนเข่าใส่ทบอใส่แม่เพิ่นเนาะ
โดย แม่นเนาะอ่าเพิ่นแหละ ไหนลูกสาวหั่น
ลูกสาวกับปะไว้เข่าโอ้ยเอาไว้ก่อนพี่น้อง
เนาะ
เพิ่นห้องแม่
แม่นอยู่บ่ลูกสาวเพิ่นนะยัดใส่รถเฮ้ย เออยัดใส่รถ
มันว่า นี่มันว่าเสียมกบเนาะ
เออนั่นแหละเออเอานี่ขุดขุดรถนี่หูนี่
นี่ก็แม่นว่าซั่น
ว้ายขุดรถเจ้า
ใช่ว่ามึงว่านี่พูดเลย
ยัง
แม่นว่า
เออได้แต่อยู่เทิง
หาซื้อข่อยสิขุดกบทางอยู่บ่
<laughs>
เดี๋ยวสิกันคุดกบหัวคุดกบกับบ่เมื่อย
ให้สาวเมเพิ่นอ่าขุดพี่น้องเอ้ยพอเพิ่นปวดเด้สาววีน่าน่ะปวดอยู่แต่ว่าขุดหลายได้
คุดกูมือติ
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นจนเบื่อว่ายามใดก็ขุดกบยามใดขุดกบเพิ่นใดบ่เบิดจักทีบ่ว่าหั่นนะ
โอ้ย ม่วนแล้วข่อยนั่นนี่คุด
แม่น
คุดอันกบบ่เบิดจักเทื่อ
โดย
แล้วก็ข่อยว่าเห็นเธอมีนาคุดกะ
<laughs>
ก็จะเมื่อยแท้นี่
เลิกเนาะ
มันเลิกได้ล่ะ
แม่นเลิกแฮง
แม่นก็ว่าคุดได้กะ
ได้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปยามใดก็ อ่ามันบ่เบิด
บ่แต่ดินมันก็บ่แพงก็ให้
แม่นดินยังบ่แข็งเนาะเห็นอยู่บ่ฮูมัน
มันก็
เด้ฮูบ่ใหญ่เนาะ
นี่
กบแท้ๆนี่ ตายเนาะ หั่นเด้
ไหน
เน่ฮูมันน่ะ
หูเล่นถมลงถมลงเลย
บ่ เห็นบ่
ไหนพี่น้อง
ฮะ
เอาหูเสีย
เสียบ่
เฮ้ยนี่นะ
ผ่านอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยขุดกบมื้อนี้สิผ่านอยู่บ่
เอาหูมันสุดแล้วได้
ว่าดอก
ฮะ
ว่าดอกไม่เสีย
มันสิมีหู
เห็นบ่
เอ้ามันเสียวจกวงมันเสียว
<laughs> ว่าแล้ว
จกวะ
ว่าสิละอ่ะเดี๋ยวสามีแน่สิอ่าขุดเนาะพี่น้องเอ้ยโดยสบายดีอีกเทื่อเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้มึงดู
มันบ่ได้มีหูเนาะ โอ้ย เมื่อ เมื่ออันไม่เสี่ยวสองไม่เสี่ยวมาเจอกันหดวะ
ขุดกบเนาะพี่น้อง
เพิ่นสิว่าอันเกี่ยวเขาเขาซอยแต่เพิ่นเกี่ยวแล้วก็เลยมาหลอกขุดกบก่อนจักหน่อยพอเช้าปวดเลยสิไปค้นเขาซอยทอพอทำแม่บัดนี้
นี่
ยังซะบ่ สมิอันสเมว่ามันสุดแล้วซะเนาะ
เนาะ
มันสุดแล้วมาอยู่
สุดแล้วป่ะ
มันนี่กะปะน้องมินี่ไว้นำแม่เฒ่าคือเก่านะพี่น้องกอมเพิ่นไว้แล้วก็มา
เออเพิ่นบ่ให้เนาะ นี่นะเพิ่นบ่ให้
ให้ยามอยากนอนแล้วก็ กอมเอาแหละพาไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่
มาแล้วพี่น้องเอ้ยโตนึงเนาะบักใหญ่นึง
ตัวแรกแหกหมาน
บักใหญ่นึงของเฮากับแบบ
ของกะเผื่อกบอะไรเนาะ
เนาะเผื่อกบอะไรได้นี่ค่ะ สามสิบโตพอดี
เต็มของ
พอดีเต็มของไปไปหาเลาะใหม่พอดีน้องเอ้ย
ปะ
เออ
เลาะเลาะ
เลาะไปบัดนี้กันเลยเนาะ
เลาะเลาะ
ว่าหูนี่ค่อยเอาแล้วเด้เมื่อวานนี่
อืมหามันก็บอกเขา
นี่แต่นั้นดิ ถ้าว่ามีหูมีกบรอดทำไมพี่น้องเอ้ย เป็นตาปวดอยู่ได้ ใช่นะ หูใหญ่อยู่บ่ เนาะ หาเบิ่งก่อนพ่อพี่น้องบ่
คนปวดเลยเนาะ
ปวดบ่ <laughs> ว่าอะไรฮะ
บวน ปะทงก่อนเด้อนะ
เอาไว้หั่นแหละ
มันมันขุดวัฒนะนะ
<laughs>
เห็นหัวใจมีนาคือโคตรโคเลยนะ
โอ้ยเนาะหูได้ก็คือแบบว่า
มันมีหูนะมันปกติ
อ่า แม่นมันเลิกได้หวยเนาะเอ้ย หัวมันอยู่กับกระปูหั่นนะ โอ้ ขุดกระปูน้ำแน่ กบน้ำแน่มันสอนกันหั่นนะพี่น้อง บางทีเฮาแย่กับบ่เห็นมันหั่นนะ เนาะ คุณนะ อันนี้ก็หูของสามีนาขุด บักเลิกๆนึงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสามีนาสิหาหูกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่ง อ่าเป็นขั้นตอนเนาะโดย อังดีใจไปก่อนนะก็ปูบ่จัก เนาะ
หายใจแป๊บนึง
<laughs> แม่นบ่
อุ้ย เห็นลังมาแล้วแต่เจอเป็นลังงูมันแวงแล้วเนาะ
ว้า
เด้อสิเอามาอ้างเด้อ
โอ้มาแล้วพี่น้องเอ้ย
แทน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 
แม่นบ่
แทนแทน
ฮะ
กระปู
ว่าดอกนะ
เอ้าหยอก
เนาะ
ของจริงอยู่พี่อู้
โอ้ยใช่นะ
สามีนะ
ใช่
โอ้
อ้า
นี
พี่น้องในท้องใหญ่เลยแน่
่ อุ้ยเห็นแต่ลังมันนะ
เนาะ เนาะพี่น้องเอ้ยนี่
อ้าว
โอ้ยในสองโตแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มัน มันดูมันโหลดดิสิไหลหัวแท้เป็นไง
เลยเนาะโอ้ยดีใจปานยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้กบก็ได้เนาะ
เออแม่นแล้วนะเว้ย
เนาะ
แต่หูก็เป็นหูสามีนาเราเห็นหูดิ
แม่นเนาะพี่น้องเอ้ยหาคุดมานี่ก็ได้
อืม
ใช่บัดนี้
แม่งก่อนพี่น้อง
แต่ว่าเห็นเห็นหูก็คือสิ
เห็นหูแม่นได้แล้วสิ
แม่นเขา แบบตื่นเต้นไปก่อนซะแต่ว่าเห็นหูหั่นนะ
เห็นฝ่ามือไปแล้ว มาแล้วผลเซียนเด้เห็นหูกับผลแม่นนั่นแหละเอ้ยพูดพอดีทอง
เฮ้ยเลิกปันยังเนาะเนี่ย
โซ่หายใจ
ก็บ่ได้เลิกปันไดปานนี้เนาะ
อืม
เนาะ
เป็นอยู่
พอดีโค้ดพี่น้องเอ้ย
แต่ลองเขาพูดตีหลายหูเลยเผื่อสิได้เนาะ
แม่น แม่นเนาะ
อุ้ยพี่น้องค่ะอะไร
เอ้ย
ไปลงไปลงลงไป ลงไปลงไปเอาเดี๋ยว
<laughs> ดีใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวเบ้เพิ่นมานี่โอ้ยว่า
เห็นแต่น้ำคลิปซามีนาเพิ่นพูดม่วนก็เลยนี่
เนาะ เห็นแต่ในคลิปเนาะ
มาพูดน้ำกันนะวะ
ได้มาลองบ่วันนี้
มาเลยมาอันคนเขาซอยเลย อุ้ย
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปหา
อย่าห้องที่น่ะ
ไปหาใหม่เนาะ
ไปไปหาต่อ
โดยไป ช่างเด้วันนี้ตื่นเต้นอีกนะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ฮะ
บ่แน่ใจ
เห็นบ่ ฮะ
เห็นกระปูบ่
กปูบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าแต่ดีใจว่ามันเป็นน้ำนึกว่ากบสิ
เนาะ เนาะน่ะ
ใช่ล่ะ
ฮะ
เอ้า ยกก่อนนะ
จกแล้วบ่ หนึ่ง
อุ้ย
แม่นบ่
มีอยู่ มีอยู่
ฮะ
เด้อเด้อเด้อ
หนึ่ง หนึ่งของแท้บ่
ของแท้ของแท้แน่นอน
ว้า ยพี่น้องเอ้ย ว้ายตัวใหญ่เลย
ของแท้แน่นอนพี่น้อง
มานมานหวยน้องเอ้ยมือนี่นะโอ้ยเนาะ
อุ้ย
ได้สามโตแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ น่ะ
แม่น อุ้ยตัวอ้วนค่ะเลยพี่น้อง
เนาะ ตัวอ้วนอันนี้เนาะ ของตะกร้าเขาใส่ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาขุดกบวันนี้พี่น้องเอ้ยตามมวน มาขุดนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขุดกบบานเฮาเนาะธรรมชาติ นะพี่น้องเอ้ย เนาะโดย เดี๋ยวสามีหน้าซีอ่า นั่นก่อนเนาะพี่น้องหาเบิ่งก่อนบัดนี้เนาะ หาบคุดเบิ่งก่อนมานมานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
ยิ้มเป็นยิ้มดิยิ้มแขวแหงมาเนี่ย
ยิ้มเป็นยิ้มบัดนี้
เห็นแต่ทามีนาขุดหมวนมาลองก่อนเด้อ
โดยเนาะพี่น้องเอ้ย ไป
อืมไป
เดี๋ยวสิไปหาขุดต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องเอ้ยพี่ช้างอะไรนะ ไหนบ่
คุมกบพี่น้อง
ฮะ
เสด
ว้า
ง
มันอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
เกือบมันดองออก
มื้อนี้สาวมีนายอมสาวเมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เอาแล้วเนาะ
เจ้าถิ่นต้องยอมอันแขกรับเชิญแล้วแหละ
เนาะพี่น้องเอ้ยได้สี่ห้าโตแล้วบัดนี้เนาะ
เฮ้ย พี่น้อง
โดยเนาะพี่น้องเอ้ย
โตมันอ้วนค่ะอะไร
แมนแมนเนาะตัวใหญ่อยู่ดีได้
ทำไมบ่เคยขุดกบแบบว่า
เนาะ
ขุดเอาได้หูเลยสิแบบโตอ้วนขาวๆแบบนี้ค่ะนะ
เออ เนาะ
อืมจะมวนแค่นี้
คักบ่มวนอยู่บ่บัดนี้
มวนสุดสมใจอยากมาเลยพี่น้องโหบ่บ่ได้หูทางมาเลยนะนำมาผู้เดียวนำทางค่ะเจ้ามาตกอันห่วยตกห่องอยู่ผู้เดียวนี่นะ
เนาะ สร้างเป็นแท้เนาะ
แม่น
ปวดอะไรล้อนี่เนาะ
<laughs> ปวดมาขุดกบโดยเฉพาะ
จนป้าหกลูกเต้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะทำไดปวดขุดกบน่ะเนาะโดย
แม่น
ขุดต่อบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
วะ ไปหาต่อ
อืม
ไป
พุ่นแหละพบพอกันพุ่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย
ตัวต่อไป
<laughs> ตัวต่อไปพุ่นแหละเนาะโดย เนาะพี่น้องเอ้ย นากระเจ้าอันนี้นะมาขุดนากระเจ้าเนาะจักได้บ่ได้
แล้วมาอีกแล้วพี่น้อง
เอาอีกแล้วบ่นะ มาอีกแล้วบ่นะ
เนี่ย ยกโตยกโตแล้ว
ฮะ เนาะ
ตกไปแบบพ่องูเห็นอะไรบ้างเนี่ย
บ่พอบ่เฮ็ดบ่ค่อยเฮ็ดดอก
กระปูสิหนีบมือ
อ้าตัวใหญ่ดิพี่น้อง
ตัวอ้วน
นี่ หลักกบกับเจ้าจักเจ้านี่
โมเมนอัน
เนาะ
เจ้าว่าปล่อยว่าซะ
เนาะ
อุ้ยเบามันเอาบางแนะนำเปียกค่ะแท้
เออ เนาะโอ้ยคักอะไรพี่น้องเอ้ย
เออแบบกบที่อยู่ในน้ำเนี่ยมัน มันสิโตเย็นๆอ้วนๆเนี่ยอ้าวตัวนี้ตัวใหญ่
แม่นเบิ่งแน่ ยกขึ้นเนาะโชว์พี่น้องเพิ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นแน่
ตัวบักใหญ่เลย
กบเด้อคอยญาตินำที่ว่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเอ่อผู้ว่ากินเนาะพี่น้องเอ้ยแม่น
เพิ่นผูบอก กินกบ แต่สำหรับเฮาของโปรดเด้นี่
แม่นเพราะว่า อาหารบ้านเฮาเนาะบ้านนอกบ้านนาเฮา
แล้วก็หมักหาพร้อม
โดยพี่น้องเอ้ย
อุ้ยพี่น้อง
โตใหญ่เนาะ
หน้าสมัยบ่เคยมีแบบนี้เลย
แน่สีดำคือกับเสือเจ้าเลยแน่เสือเจ้าก็สีดำอะ
เดี๋ยวว่าดำคือคนบ่ได้เนาะ
เนาะ
โอ้ ขาแท้นี่ กระปูนะเฮา
มานมานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
เฮาสิบ่เอาเนาะสิปะเพิ่น
บ่ปะหั่นน่ะ
เพิ่นหม่งหักอะไร
อืม
สมที่เมื่อยคุดเลยโลกได้พี่น้องคาศอก
เนาะ เพราะว่าอยู่เลิกเนาะ ตัวใดอยู่เลิกก็อยู่เลิกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่ก็คุ้มค่าอุ้ยถือว่าให้นี่ได้สองตัวแล้วนี่นะใกล้ๆกันนึงฮูนั่นกับฮูนี่
แม่น เนาะ หมู่กันได้ซะ
ฮูกันติ
เออผู้เมียได้ซะ
ฮูเมีย บาปจะเฮาไปหาภาคเพิ่นด้วยจ้ะ
เนาะ
บ่ได้บ่ได้เจ้าที่พาข่อยมาเอาเด้อ โอ้ยแนวอยู่แนวกินนะพี่น้อง
ใส่ชาตะกร้าเฮานะ
พี่
ของเฮาน่ะเนาะ
ของ
ข่อยขุดยังบ่ฮอดได้เนี่ย
ที่ว่าชีกับซิมี่บ่จัก
มึงแน่ เนาะฟังเบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ย
เอ้ยสิเปิดเออผลแสบไปแยงไว้ติ
แม่นให้มันหอมเด้ได้จักโตแล้ว
โอ้ ย โอ้ยคงไม่เสี่ยวได้จากโต้นี่นะ
หา หาโตแล้วเด้
อืมแต่ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่พี่น้อง
เนาะเออ หาโตเด้นะ
อุ้ยน่ะ
นั่นเด้พี่น้องเอ้ย
โลกโลกอยู่เอ้ยอ่ะนอนนอนนอน
โอ้เรากลมลูกแล้วได้บาดนี้ได้ กลุ่มลูกแล้วได้กลมลูกกลมพัวมื้อนี้นะ
นอนนอนมากัน
เนาะ
กลุ่มแล้วกลุ่มแล้วมื้อนี้มาหากินเลี้ยงผัวก่อนเด้อ
อ่า แม่นแหละเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยขุด
ลูกเอ้ยลูกกับจุดปะไปนำแม่เฒ่าจะซ้ำใด
เนาะดีนะเพิ่นมาให้พี่น้องเอ้ย
แม่
เหม็นบ่ลูกเจ้า
ลูกไม่เฒ่าหรอปะ
เนาะลูกไม่เท่าเลย
หนาก็คือพอเฒ่าจ้ะ
คือพอตู่เพิ่นคักอะไรรอพี่น้องเอ้ยเพิ่นตะปุ้ยอยู่
เดี๋ยวมีอัดกันเด้อเอ้าอัดถูกแล้วบ่นี่
บ่ได้ไปหาเพิ่นเฮิงแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
แล้วเข่ามาลิ่นเด้อ
แม่นเพิ่นแล้วแล้วเขาแล้วน้ำเพิ่นแล้วเนาะ
ยอดมะม่วงน้อยเป็นมากินสมนะพี่น้อง
ว้ายเนาะของมักซ้ำมองชมเนาะพี่น้องเอ้ยไป
มา ทำอะไรสิกิน
หาขุดต่อเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไห้นี่ก็เจ้ายังบ่ทันได้ขุดเด้อสามีเอ้ย
เป็ดเฮาเฮาบ่เป็นบ่เป็นเจ้าถิ่นขอเช็คอินนะเด้อเนาะ
เสร็จ อย่าพากอย่าพาก อย่าพากอย่าพาก อย่าพากอย่าพากเอออย่าพาก
ไปไปไป ไป อืม
อย่าคนเห็นเด้ มานี่บุจักนะ
มาเลย
เนาะ
มาพี่น้องเห็ดหยังกลมงุบอยู่วันนี้ซามีนะ
โอ้ คอยก็มานคือกันไม่ตรงนี่
เนื่นว่าจะโอ้ยเห็นตัวบักใหญ่พี่น้อง
พี่น้องเอ้ยแม่หมานสาวมีหน้าสาวเมมื้อนี้บ่ยอมไผพ่อแม่น้องเอ้ยแน่
บ่มีไผยอมไผโอ
เอ้ยแม่แน่กอด
้ ช้ำโอ้ยเว่าแล้วกอดแขน โอ้ยน้ำแดงนี่
อืมแม่
ว่าเป็นตาดูตนใช่ล่ะ
เนาะหมานนะดิเฮานะ
อุ้ยไห้นี่นะถือว่าฮักกับอ่าสามโตนนะพี่น้องไห้เดียวไกลๆเลย
แม่ หมดมือรอดเฮาเนี่ย
บ่ได้กินข้าวแท้มื้อนี้เบิ่งทรงบุกนะเบิ่งแม่ไหม
บ่ บ่
เท่าพ่อกับเท่าแม่จะสิขึ้นปะอะไรเบิ่งยังบ่ไปมัดข้าวใส่เราอยู่
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะได้อีกแล้วเนาะโดย
<laughs> โดย ไปโตต่อไปพี่น้อง
เนาะ โดยพี่น้องเอ้ย อ่าต่อมา เนาะ มาหาขุดคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า ได้ อ่าได้กบได้กบสองตัวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> สองตัวเลาะไปเลาะมาน้องพี่น้องเอ้ย โดยเนาะเดี๋ยวน้องมีนาขอตัวจบคลิปกันนะเนาะพี่น้อง พบปอกันคลิปต่อไปเนาะ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน เป็นกำลังใจให้ทางน้องมีนาเด้อพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายเนาะทางน้องมีนาเอง อ่าลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะ บ๊ายบายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อเนาะ